สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน นะคะ จากสถานการณ์ปัจจุบัน ทำให้เราไม่ได้มาเจอกันนะคะ เราไม่มีการเรียนการสอนตามปกติ นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ทำให้เราต้องปรับการเรียนการสอนนะคะ จากการที่เด็กๆต้องมาสอนมาเรียนในชั้นเรียน เด็กๆก็ต้องมาเรียนผ่านหน้าจอ นะคะ น้องๆชื่ออะไรกันบ้างคะ น่ารักทุกคนเลยเด็กๆของคุณครูน่ารักทุกคนเลยค่ะ คุณครูขอแนะนำตัวหน่อยนะคะ คุณครูชื่อคุณครูมติมนต์สันหนองเมือง นะคะ ปีนี้คุณครูอายุ 61 แล้วคุณครูก็ใกล้เกษียณแล้วนะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ 1 กรกฎาคมเนี่ยเราก็น่าจะได้มาเจอกัน นะคะ คุณครูคิดว่าคุณครูก็จะได้มาเจอเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูมีชื่อเล่นว่าคุณครูโชตินะคะ สอนอยู่อนุบาล 1/4 อนุบาล 1/4 ใครที่อยู่อนุบาล 1/4 ต้องมาเจอคุณครูโชติแน่นอนเลย นะคะ ก่อนที่เราจะต้องบ๊ายบายจากกันในวันนี้นะคะ ตื่นเช้ามานะคะ ล้างหน้าล้างตาให้สะอาดนะคะ ก่อนออกล้างหน้าล้างตาแปรงฟันให้สะอาดนะคะ ทานข้าวให้เป็นเวลา นะคะ ช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานบ้านนะคะ เท่าที่หนูทำได้นะคะ ที่สำคัญ ก่อนออกจากบ้านหนูอย่าลืมใส่แมส นะคะแมสอันนี้ นะคะไม่ว่าจะไปไหนกับคุณพ่อคุณแม่แมสเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ อย่าลืม ดูแลตัวเองให้สะอาดปราศจากโควิดแล้วเจอกันนะคะเด็กๆบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ